ปรับบอลมันถนัดดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปหัดขับรถนะคะ มีแม่มาให้กำลังใจแล้วก็มีน้ามาสอนขับรถเพราะว่าแม่ขับรถมาเป็นนะจ้า ไปเลยจากสิได้บ่ได้ ลุ้นไปพร้อมๆกัน
ไปไปหลงทาง
นี่นะคะเราก็จะมาหัดขับรถกันที่นี่ วัดป่าเจริญ พญานาคเล่นน้ำที่บ้านดุงนะคะ เพีย
เพีย
ซ่อมกับสนามรถเลย
เฮีย
ไป อ่ะ แม่มา
เอาเหยียบ
อันนี้หรือยัง
อย่
เดี๋ยว
เฮ้ยกูจะพาเจอตัวละ
า
ล้างถนัดบ่
ถนัดถนัด
เอาตีน
โอเค
แต่ว่าความถนัดเป็นแบบไหนแล้วปะเนี่ย
ตีนเหยียบเบรกก่อน
ดีอย่าเบรกเบรกเบรก
เบรกอย่างนี้เออ
เออ
ทีนี้เข้าเกียร์
ดี
อ่าต้องบีบตัวเนี้ย
ดี
บีบให้แน่นๆเอออย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยเบรกเอาตัวดีอ่ะ
ไปดี อ่าไป
ค่อยๆปล่อยปล่อยเบรก
แล้วเราไปนี่มันวะ
เออไปเลย
โอเคปล่อยเบรกด้วย
ไป ปล่อยเบรกแม่
ปล่อยเบรก
เออ
เออเบิ่งตัวนี้เบิ่งทาง แล้วก็เบิ่งอยู่ในเส้นอย่าบ่ต้องเล็งแหงบ่ต้องเล็งแหงเจ้าของอย่าห่างขับ
มึงก็จะโดนโดน
เออไป
อ่า
รอดมารอดกู แม่เข็มขัด
แม่แม่
เอาเด้อ
แม่
เบิ่งบ่ต้องอันขับเร็วเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของคิดรถหล่นเบรก
เข็มขัด คือไงใช่ไหม
บัดนี้ ทางโค้งหันค่อยๆรถมา
รถรถ รถ
เอ้า
อือหือ
โอ้โห
มึงกับฟ้า
อันนี้ก็บ่ยอมเบรก
ไปเออไปไป
ไอ้ห่า
คือไงใช่แรกเลยแม่เลย
ค่อยๆกระชังเป็นอย่างธรรมดาละ
แม่งมือเด็กรถ
ค่อยไป บรรยาให้ออกจากเส้นทางเลี้ยง แล้วก็ยืนอยู่เออ ค่อยๆค่อยปล่อย
อืมอย่าง
ค่อยๆเยี่ยม เยี่ยมไปค่อยไป เบิ่งกระจกข้างหลังคอยไปคอยไปเออเยี่ยมไป
โอ้
ค่อยๆทางโค้งอย่าโค้งลงไหลเด้
ยค่อย
อย่าโค้งลงไหลเด้ค่อยๆปล่อย
ๆตกเด้
โค้งหรือยัง
ทางโค้งไอ้พึ่ง
เฮ้ย
บ่ค่อยๆค่อย
คอยดิ
เออเบิ่งตามเส้นทางหลังโค้งตามเส้นเออไปอย่าโค้งโคตรเออไป
อ่าคงหลายการใช่ปะ
ไปไปเนี่ย เออ สงสัยเขาเอาไว้ให้หัดขับรถนี่แล้วเนี่ยไป
เบาเบา
ปล่อยไป เออเบิ่งเอาหอมึงห่างไกลแล้วก็เบิ่งเส้นอยู่ข้างข้างๆฮะ
บ่ได้และล่ะ บ่ได้ละ
ไหนยังถึงไหน
ๆตรงห้างก็ค่อยแตะเบรกค่อยๆ
อ่า คอยเบรกก่อน
อย่าไปเหยียบอันนี้ค่อยๆแตะลูก
เออ เบรกมันโค้งห่างซองเราต้องโค้งแบบ
ตรงไกลๆ
ไอ้บอย
กว้างๆโค้งเออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เส้นเออ พวกมา
โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยค่อยค่อย
อย่าบ่โค้งแหงอย่าโค้งแหงเออไป อ่ะ
เออโอเค
ไป
ไป
เยียบ ปล่อยเยียบเออ
เฮ้ยเขาเส้นดิเขา
เอามาเออ
อย่าล้ำเส้นดิ
ได้อยู่เราเบิ่งกระจกข้างๆพร้อมว่ามีรถหลังๆมาบ่ อืม
แต่รุ่น
ไป
ไปซ้ายไปซ้าย
รถอันนี้มันขับง่ายอยู่หรอกมันบ่คือ
เอาไปไหม
รถพี่พุงคนนั้นมันค่อยขับยากเลย
ค่อยๆอย่าเหยียบลงแหงไปนั้นมันสิฮอดทางโค้งคือนิสัยคือพี่นิกเนี่ย เวลาอันนี้เลย
พี่นี่ที่ขับแห้งแหง
เวลาซีเลี้ยวหรือว่าเวลาซีอันไปท้ายรถนะแทนที่สิเหยียบเบรกนี่ไปเหยียบอันคันเร่งพุ่นเด้
เหยียบ คันเร่ง
เบรกอย่างน้อย
เบรกนิดนึง
เตะ เบรกเตะเบรกนิดเดียวเออ
บ่อีกเด้ เออ
เตะค่อยๆ
แตะเบรกแตะเบรกมือซ้ายขวาแล้วก็เลี้ยวโค้งเออ
เออโอเค
เก่งแล้วลูก
ไป
ไป
ไปเลย โมเมนต์เลี้ยวหักมา
ไป
ไปแม่
ให้มันทึกเส้นทางขาพี่ได้ไหม
ให้มันถึกเส้นได้ไหมล่ะขี่ล้ำเส้นไหม
เออเอาไป
ไป
ปล่อยไปแบบนี้เอาเหยียบ
เหยียบไหมล่ะเฮ้ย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 
นิดนึง ค่อยๆเออค่อยๆไปก่อน
อย่าออโต้เหยียบแหงก็ได้เนี่ย
เมาคนนี้จากหน่อยก็ได้
กระจกแนมเห็นบ่ก่อนนะ
ไม่ได้เหยียบอย่างเลยนะเนี่ย
บ่ได้เหยียบหยังสิแฮงปานนี้
อ๋ออีหลี
อืม
อ่ามองนี่ล่ะมองเซียน
เบรกก็ค่อยๆเบรกบ่แม่นว่าหล่อนเบรก
หล่อนจึก ค่อยๆค่อยๆว่าสิโค้งตีโค้งเออ
อ่าไปเลย
เป็นทางเส้นขาวจักหน่อย แม่บอกได้แต่ไม่ให้บอกได้
ระวันได้เหยียบอย่าง
เออ
เออก็เหยียบจัก
ไป
เออเหยียบจากหน่อยก็ได้ดอก
หน่อย
เหยียบไปหน่อยหนึ่งลูก
เลี้ยวแม่เลี้ยวแม่
เอาโค้ง เอาอย่าโค้งแหงปานนั้น
อย่าโค้ง
อย่าแหงอย่า
ไป
แหง <laughs> เออไป
แหงอย่าแหง ไปโอ้ยอย่างฮอตพี่ไปก็ได้ก็
ไปเออ
เออไป
ค่อยๆเออไปแบบนี้ โค้งนี่มันโค้งได้อยู่ตัวโค้งหันมันหักซอกเราต้อง
อืมหักศอก
เอาโค้งไกลๆ
ตี อืมตีโค้งไป
ล้ำเส้นเหลืองอีกหน่อยนะ
แต่ถ้ามีรถมาสวนมาเราเบรกไว้ก่อนก็ได้จังค่อยโค้ง เพราะมันโค้งหักศอกเจ้าของสิบ่นี่ เบรกบ่ทัน
มันเฮ็ดสนามมันไว้ให้ ขับรถเนาะ
นั่นนั่นนั่นขนาดทันได้ฮอตโค้งยังล้ำเส้นเหลืองแล้ว
เออลำแต่บ่เป็นหยังหรอก
ไปล้ำจากหน่อยพี่แนม
คันบ่มี
ล้ำหลายพ้นละอ้าวโค้ง
อืมโค้ง
ค่อย
อย่าโค้งมาแหงเนี่ยมันเออไป
ๆลง
โค้งแม่โค้งแม่
คอยเออคอยเอออย่างนี้ละ
ของคุณเออ เออ
เอาขับขึ้นเอา
เดี๋ยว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 
โอ้ยอย่าหักแม่หักแม่หักซ้ายแม่เออไปขับตรงไป
เบิ่งเขตได้มันได้เบิ่งเขตอย่าง
คือวะเนาะ
อย่าบ่เป็น
เอ อมาสิเมษาแล้วลูก
เฮ้ยเฮ้ย
ไปนะ
ไปเสไปที่เส้นเหลืองจากหน่อยเลย เออเอาละพอ ตรงสี่ตรง นั่นล้ำแล้วล้ำแล้ว
เออไปไป
หนึ่ง
ขับให้มันตรงๆแน่รถก็ได้
หนึ่งกระจกก่อน เออใครเขา
พวงมาลัยขับมาตรงจากเทียเว้ยเนี่ยมันเนี่ย
เออ มามึงหลบไปเลย
เบรกก่อนก็ได บีบแตรใส่มาเลยปีก
เพียเพียเพียโค้งลูกเพียโค้ง
โค้งหยับออกไป
เพียโค้งลูก
เบรกอันนี้เบรก
เพียออกเออ
เออเออ
หน่อย เออ
เออเลี้ยวยาว
สั่นละ จะฟ้าเลี้ยวเสียไปฮอดนี่ก่อน
เดี๋ยว
อ้าวโค้งโค้ง
โอเคโค้งค่อยๆโค้ง
โค้งไป
ค่อยๆโค้งลูก
เหยียบจากหน่อยเหยียบจากหน่อย
เอา
เหยียบจากหน่อย
โค้งเลย
เออ เหยียบนิดเดียวเด้อ
เหยียบจากหน่อย
อืม
หลายโพสหลายโพสหลายโพส
อ่า
ไป
บ่ได้เยี่ยมเป็นกลางเลย
มาซ้ายมาซ้ายเออ
เออโอเคไปเหยียบ
เยี่ยมนะ เออ
โอเค คนไทยก็ตะคริวขึ้นขาแล้ว
เอาสองรอบเลยเด้อ
เอาเรื่อง
จากสิบรอบก็ได้หรอกนะลูก
ฮอตคำหมดเลยนะ ไปพี่เนมขี่กลับบ้านเลยเอาถนนใหญ่เลย
วายมึงตี มึงบ่ไปลมซักกะตี
ค่อยๆไปเบิ่ง
เออมันล้ำ
เออสำนี้ละ
อย่า อย่านะ
ไม่ใช่
แต่ว่าถ้าเราหลอดเบรกมันก็บ่ดับเลยล่ะเนาะเคียงนะ
บ่ดับ
บ่ดับหรอกแต่มันนี่เราก็คุ้นรู้จักจังหวะ
เบา
นี่ไงแบบเนี้ย
เบาไปอีกน้อยไปอีกน้อย
นี่ละ
ไปอีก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 
ออกเส้นเหลืองเลย ออกเส้นเหลือง
เออเบรก ค่อยๆเบรกมันสิเจ็บเออ
ไปเลี้ยว
ไปเลี้ยว
เออเบิ่งระยะทางเอา
เฮ้ยหลาย
ยาวเออปล่อยให้มันไหล
เออ
โอเคสวย
ไป หกคืนหักคืนเออ
เออ
ได้
โอเครอบนี้ถือว่าดี โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงอย่าย้อง อย่าย้อง ยังเป็นคนบ้าย้องอยู่
เฮ้ย ตรงๆหน่อยดิ
มันก็อยู่ที่สายตาเราว่ามันไปทางคุณก็หักมาจากน้อยกันมาที่เราก็หักคืนมึงที่เราสายตาเรานี่แหละ
เขาจะขับแบบไหนให้มันตรงสักทีนะ
กายาให้มือมันดิ้นไหล รู้นะว่าตื่นเต้น
นี่ไม่ได้เหยียบอย่างเลยนะเนี่ย
เบรกเบรก
เบรกหน่อยนึงมันค่อยเบรก
เบรก
เบรก
เอ้าเบรกอยู่
เบรก
เบรกเบรกก่อน
เบรกไหม
สิเลยโค
เบรก้
งเออ
เออโค้งไหมโค้งไหม
บาย
โค้ง
เฮ้ย
มันคือมืออาชีพมันคือมืออาชีพ
ไป
โค้งอย่างแหงเลยอะ
เขาเรียกว่ามืออาชีพ
ไป
เออสะอันขี่ซ้ำเสีย ขี่ไปเรื่อยๆซ้ำเสีย อืม เออ
ห้านาทีละ
ส่งรอบที่ห้านาทีอย่าเร่งแหง
ถือว่าโดน
ถือว่าประมาณ
ถือว่าไว ถือว่าไว
หมายถึงเรียนรู้ไว้
ไม่ ขับไว
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆไปพุ่นก่อน
ไปอีก
ไปอีกก่อน
อ๋อถ้าสมมติว่าเขาเขาเป็นนักซิ่งไปปุ๊บ
โค้ง
เออ
มันก็เป็น I will sing you know I'm the pi guy you know จ้ะ โอ้เนาะอีหยังเขาอยู่ซื่อๆก็ยึก
บ่ทันได้บิดโค้งเฮียจะได้หัก
อยู่ซื่อๆก็ยึกเนาะ
ไป
ไป วุ้ยวุ้ยวุ้ย
โค้งหักศอกเด้อเนี่ยจำไว้ จำไว้ขึ้นใจว่าโค้งนี้อันตราย
ตีเข้าไปหาคุณ
เบาเบา
เส้นแดงเหลี่ยงเนาะ
ออกเส้นเหลืองจากน้อย
อืม
เออไปยีก
อีก
พอเบรกก่อนค่อยๆเลี้ยว
คอยเบรกไว้เบรก
ค่อย
ค่อยๆค่อยเลี้ยวแม่เลี้ยวแม่เลี้ยวแม่
ไว้ เลี้ยวเออเบรกไว้จักหน่อยก็ได้เออ
อย่าฟ้าวกลับอย่าฟ้าวกลับอย่าฟ้าวกลับ
เออไ
ใช่
ไป
ป
อะไรเนี่ย
มึงหลบเยอะอีสุไปรุ่นนะ
เย้กูขับรถมาเป็นเด้อ
ใช่
ไปแม่เยี่ยมแม่
ไป
เอาพี่เนมไปเรียนกับเขาเจ้าไหม
คอนแลนเก็ตบนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยสิมาเรียนอย่างไกลแบบนี้
เต้นออกกำลังกาย
นี่เลยครับ
เล่นบ่หันผู้เบา
ขับรถไม่เป็นเลย
เดี๋ยวบานผู้เบา
เออ
กระดักผู้เบาไว้ดีจ้ะ
ระวังระวัง
เบา เบา
ออกเส้นเดี่ยงหน่อยนึง
อึบอึบพอพอเบรก
เออ
เบรกไว้
เบรก
เบรกเบรกเบรกก่อน
เออเลี้ยว
เดี๋ยว
อ่าเบรกเออไป
เออเออ
เออกลับกลับกลับ
เออไป้
โอ เบรกอะไรโค้งนี้สวยละ
อ่ะนั่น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 
อย่าอย่าอย่าทักใจตวง
ล้ำเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
จะขี่แหงลูกค่อยๆเหยียบ
มันเส้น นี่ไว้
ให้มันทอกันนะ ตาให้มันพอดี ก็รู้ว่าตัวเตี้ย
หักต้นซอยได้ปะ
มาลูก มาลูกคนข้างหน้านะ
มาเด้อมาเด้อนั่นนะ มาเด้อนะ
มานางอันยางเป็นนางสาวไทยแท้
พี่เนมหมา
หักออกไปจากไหนเออไปเลย
เอาขวาเออ เหยียบไปเลย
อ่า อย่าไปคนโคกปานนั้นเออ
หมาก็สงสัย
ทางโค้งเด้อ
เอาเหยียบเบรกจักหน่อยไหมล่ะ
เหยียบเหยียบ
โอ้ยอย่าพออย่าเออ
เหยียบ
อ่า
มันสิลวงโค้งแห่งน้อยอยู่
อย่าเบรก
อ่า
อ่าโค้ง
อย่าเบรกอย่าโค้ง
อย่าหักแหงก็โค้งนะเออ
คอยปล่อยพวงมาลัยบ่ต้องหัก
ถ้าเบิ่งโค้งหน้าเนี่ยสิเป็นสิอันนี้ fucking no นะ
มา มาเละ
กลับแม่
เออ
เออ
ถนนมันบ่เท่ากันหรือเปล่า
โอ้
มาจากไหนเออ
เอาสามรอบสี่รอบแล้วก็จะ เอาให้ได้สิบรอบ
แบ่งว่ามันสิไปพื้นก็หักพวงมาลัยมาเออ
พี่น้องสิบนาทีใช่ไหม
เออเป็นนั่นโลด
คนถ่ายมันปวดแขนนะรู้ไหม
อันนี้มันลงนู้นเราต้องเบรกไว้
ปล่อยรถ
แตะเบรกไว้เรื่อยๆเดี๋ยวลูก
แต่เบรก
มันสิจึกแหง
ขนาดขับรถจะไปแนมคันเร่งเบรกเนาะ
อืม
อ่า
เบรกเบรกพร้อมโค้งนะเบรก
เลี้ยว
เอาละนี่นี่โค้งนี่คือ
พร้อม เออ คอยหักคืนบ่แม่นหักคืนไว้ไว้คอยหักคืนเออไป
ไปเราจะกินเลยฟังกันเลย
เออไปรถมันบ่มีรถนะ
ขับไปรถมันมีรถนะ
หัดขับเนาะ
โอ้ ขี่มาฮอด ได้รอบหนึ่งยังฮอดนี่หนึ่ง
ก็ปลื้มผู้สาวเหรอ
บ่
ระวังโค้ง
ไปอีกจักหน่อย เบรกจักหน่อย เบรกหน่อยหนึ่ง เบาผ่อน โค้ง โค้ง ไปอีก เหยียบ เหยียบ
ยับเลย
คันเร่ง
อืมปล่อยไปให้ละ
พอแล้วล่ะ
เนาะ
เอาหัดไปว่ามันทันคำ
เออ
ออกเส้นเออ
กะระยะแล้วเราก็เบรกแล้วเราก็ตีโค้งคอยตีโค้งคอยบ่ต้องเหยียบคันเร่งตีโค้งไป
ไปโค้งเลย
เออ ให้มันเป็นกัน
พี่เนมไม่เซียนเลย เอานะ
โค้งนี่มันบ่รับมันโค้งมันเป็นหักศอกนี่บ่อันนี้เอาไปไป
ไป เหยียบเลยเอาไป
โค้งนี่บ่ได้เทียได้สามรอบก็บ่ได้เทีย
สี่ห้ารอบแล้ว
อืม มันโค้งหักศอก
พี่ยังเขาพอกันนะ
เรียบ
อ่าเข้าเกียร์ดี
สวัสดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ตอนนี้ก็คือหัดขับรถเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่กล้าออกถนนใหญ่อยู่ดีนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ